รถที่ทั้งสวยและประหยัดน้ำมันกับ CH-R รุ่นท็อปคันนี้เลยนะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด Hybrid High นะคะ และบอกเลยว่าคันนี้ตั้งขายอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะ ราคาแค่เพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์วิ่งไปแค่ เจ็ดหมื่น โล กระซิบบอกก่อนครับว่ารถปีใหม่หรือว่ารถป้ายแดงของเขานะคะ ไม่มีผลิตอีกแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ของบริษัทเพชรยนต์ทุกคนเลยนะครับ วันนี้พบกับบูที่ปรึกษาการขายของบริษัทเพชรยนต์นั่นเองนะคะเราอยู่ฝั่งเสรีไทย เก้าสิบห้า มีนบุรี กรุงเทพนะจ๊ะ วันนี้จัดรถใหม่มาให้อีกแล้ว ทั้งสวยและประหยัดน้ำมันฮะ ต้องมองใครไปไม่ได้นอกจากเจ้าตัว CH-R คันนี้เลยนะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด Hybrid High หรือว่าเป็นตัวรุ่นท็อปเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ราคาหายไปจากป้ายแดงแล้วคุณพี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะครับ และบอกก่อนว่ารถใหม่ไม่ผลิตแล้วนะพี่ รถที่อึดถึกทนได้ฉายาที่แบบว่าเกาะถนนได้ดีนะคะ มองใครไปไม่ได้เลย ต้องเป็นน้องคนนี้เท่านั้นนะครับ ราคาตั้งขายอยู่แค่เพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน และเลขไมล์วิ่งไปแค่ เจ็ดหมื่น โลเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปชมเส้นสายรายละเอียดดีกว่าว่ารถคันนี้จะสวยงามเหมือนที่บูพูดจริงไหมนะครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวโคมไฟหน้าของเขาเลยนะจ๊ะ โคมไฟหน้าของคันนี้ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะคะ พร้อมกับไฟ Daytime ไฟ Light Guiding มีมาให้ครบหมดแล้วยังไม่พอนะพี่ มีเซ็นเซอร์ทางด้านหน้าให้ถึง สอง จุดไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ ครบหมดเช่นเดียวกันนะจ๊ะ เซ็นเซอร์ครอบคลุมทางด้านหน้าได้แบบครบครันแน่นอนนะคะสำหรับโลโก้ไฮบริดของเขาเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับสำหรับตัว Toyota นั่นเอง และอีกอย่างหนึ่งนะสำหรับคันนี้เขาซ่อนเรดาร์นะครับ หรือว่าเจ้าตัว Cruise Control นะคะ ไว้ทางด้านในของเจ้าตัวโลโก้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะคุณพี่จ๋าและเห็นได้เลยว่าสำหรับทางด้านหน้าคันนี้นะสะเก็ดเม็ดหินนะคะ หรือว่ารอยด่างสีลอกล่อนไม่มีให้เห็นเลยนะคะเอี่ยมกริบทุกจุดแน่นอนนะครับ ได้เป็นปี สิบเก้าจุดยี่สิบ อ่ะ เรามาดูสำหรับตัวยางกันเลยดีกว่านะครับคุณพี่และตัวซุ้มล้อของเขา อันนี้ได้เดิม จากโรงงานเลยนะคะสำหรับตัวยางคันนี้ได้เป็นยางปีใหม่เรียบร้อยเหมือนกันนะคะคุณพี่คันนี้ได้เป็นยางปี ยี่สิบห้า ด้วยนะ บอกให้ว่าเอาไปใช้งานอีก สองถึงสาม ปีได้แบบสบายๆแน่นอนนะครับ เอกลักษณ์ของเจ้าตัวลายล้อแม็กนะคะของเขาไม่เหมือนใครเช่นเดียวกันสำหรับเจ้าตัว CH-R เป็นสีทูโทน บัตรหน้าเงาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวจานเบรกทางด้านในก็เห็นได้เลยว่าสนิมไม่มีเกาะแน่นอนนะครับเรามาดูกันต่อสำหรับโช้คกันบ้างดีกว่านะคะ อันนี้น้องไล่ขึ้นมาให้เลย และสำหรับตัวโช้คพี่เห็นได้เลยว่าจุด mark จุดแต้มเนี่ยมาจากโรงงานแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็สนิมสนมไม่มีเกาะไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวโครงสร้างนะพี่นะ ตัวโช้คเนี่ยใช้งานได้แบบนิ่มๆนุ่มๆเลยนะคะคุณพี่ โครงสร้างทางซุ้มล้อกันบ้างดีกว่า ไล่มาจากด้านหน้านะคะ พี่เห็นได้เลยว่าตัวกิฟต่างๆนะ ไม่มีการถูกงัดแงะแน่นอนนะครับ ตัวกิฟเนี่ยไม่กริบไม่ว่าจะเป็นจุดไหนก็ตามแต่นะจ๊ะคุณพี่จ๋าไม่ว่าจะเป็นทางด้านหน้านะคะหรือว่าทางด้านหลังก็ดีนะครับ ไม่ใช่แค่ตัวกิฟนะ หัวน็อตด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ชัดเจนคมกริบแบบนี้ไม่มีการขยับเขยื้อนนะคะ และบอกเลยว่ารถทุกคันของบริษัทเพชรยนต์นะครับไม่มีการกลับสีกอไม้ชนหนักน้ำท่วมมาแน่นอนนะคะ เรามาดูกันทางด้านขวานะคะ พี่เห็นได้เลยว่าสีรอบคันนะครับ สม่ำเสมอแน่นอนไม่มีการทำสีมานะคะสำหรับกระจกด้านข้างเป็นตัวพับออโต้ไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะคันนี้หลังคานะพี่ไม่ได้เป็นสี two-tone นะครับ แต่ว่าสวยเหมือนเดิมเลยนะครับ สวยไม่แพ้กับเจ้าสี two-tone เลยนะครับ มากันต่อ สำหรับระบบ smart keyless ทางเบ้ามือ คันนี้ก็มีมาให้แล้วไม่ว่าจะปลดล็อกทางด้านคนนั่งด้านข้างหรือว่าคนขับก็ตามนะครับคุณพี่ก่อนที่จะเข้าไปด้านในนะคะตัวนี้โลโก้ของ Toyota ทางกระจกนะคะรับกันได้เลยว่าสำหรับกระจกคันนี้ไม่มีการแตกร้าวแน่นอนนะคะแล้วก็ไม่มีการถอดเปลี่ยนด้วยนะคะคุณพี่ทั้งสี่บานนะครับโลโก้ Toyota แบบนี้ให้มาแบบชัดเจนแน่นอนนะครับแล้วก็มีตัว ออโต้อ่าตัว คันนี้มาให้ด้วยนะครับเรามาดูสำหรับทางด้านในกันบ้างดีกว่าอันนี้เดี๋ยวบูพาพี่ๆให้ดูทั้งหมด สี่จุดสี่ มุมเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านหน้าด้านหลังซ้ายหรือขวาก็ตามนะคะเรามาดูกันต่อสำหรับลายเม็ดอาร์ตคุณพี่ตัวนี้มาให้เห็นแบบจะๆเด่นๆเลยนะครับไม่ต้องไปเอาแว่นขยายเลยนะคะหัวน็อตนะครับมาแบบชัดเจนแบบนี้เลยตัวยางไม่มีฉีกขาดนะครับตัวยึดนะคะเวลาเปิดประตูต่างๆนะครับเสียงยังนิ่มๆนิ่งๆอยู่เลยนะคะทางด้านล่างเช่นเดียวกันครับคุณพี่หัวน็อตก็ไม่มีการถูกขยับเขยื้อนนะครับโครงสร้างทางด้านล่างก็สวยงามเช่นนี้เลยนะคะและสำหรับโครงสร้างการใช้งานถือว่าเหมือนแทบไม่ได้ใช้งานเลยก็ว่าได้นะครับสครับเพจติดมาให้เรียบร้อยแล้วโลโก้ ซี เอช อาร์ กันแบบชัดเจนแบบนี้แน่นอน เรามากันต่อสำหรับทางด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะคุณพี่และสำหรับทางด้านหลังเสาบีของเขานั่นเองนะครับตัวนี้หัวน็อตไม่ว่าจะเป็นทางด้านนอกหรือทางด้านในนะคะสวยงามหมดจดแบบนี้สนิมสนมไม่มีการเกาะแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านบนหรือทางด้านล่างก็ตามนะครับสติกเกอร์บอกเจ้าตัวเลขถังหรือว่าโมเดลของตัวรถนะครับอันนี้ติดมาให้แล้วและพี่เห็นได้เลยว่าตัวนี้ไม่มีตัวอาสะเก็ดเม็ดสีนะคะหรือว่ารอยที่เราจะทำการนำสีมาพ่นทับหรือว่าละอองสีเนี่ยมาติดเลยนะคะตัวนี้รับประกันได้เลยนะครับว่าบริษัทของเราไม่ทำอย่างนั้นแน่นอนนะคะและบอกเลยว่าถ้ารถนะครับคุณพี่เข้ามาดูแล้วนะครับเกิดว่ารถของเรามีประวัติการกลับสีกอไม้ชนหนักน้ำท่วมนะน้องไม่ขายให้พี่ๆแน่นอนนะจ๊ะคุณพี่จ๋าเรามาดูสำหรับทางเสาบีด้านหลังกันบ้างนะครับหัวน็อตก็เช่นเดียวกันครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านหน้าหรือทางด้านหลังนะครับตัวยางก็ไม่มีฉีกขาดนะครับคุณพี่อันนี้น้องไล่ให้ดูนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านในหรือทางด้านนอกก็ตามนะครับสนิมไม่มีเกาะเช่นเดียวกันโครงสร้างทางด้านล่างก็สวยงามแบบนี้เลยนะครับคุณพี่บอกเลยว่าอ่าเจ้าของรถคันเดิมนะครับดูแลแบบดีมากๆเลยนะครับอ่ะเราไปกันต่อดีไซน์ทางด้านหลังกันบ้างดีกว่า แล้วบอกเลยนะคะว่าความปลอดภัยของคันนี้มาให้แบบครบครันแน่นอนไม่ว่าจะเป็นทางด้านหน้าหรือทางด้านหลังก็ตามนะครับตัวเบรกไฟเบรกดวงที่สามนะครับมีมาให้แล้วไม่ว่าจะเป็นทางด้านบนหรือทางด้านล่างมีมาให้ครบแบบทุกจุดโลโก้นะครับ เป็นตัว Toyota Hybrid ชัดเจนแบบนี้แน่นอนนะจ๊ะสำหรับเซ็นเซอร์นะคะทางด้านหลังมีมาให้ถึงสี่จุดและมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะบอกแล้วว่าความปลอดภัยของน้องชัดเจนแบบนี้นะคะไฟทางด้านหลังเป็นไฟ Full แอล อี ดี นะครับตัวไฟไม่มีแตกร้าวใช้งานได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแน่นอนนะจ๊ะคุณพี่จ๋าเราไปดูสำหรับทางด้านในกันบ้างดีกว่านะคะเดี๋ยวน้องขออนุญาตเปิดให้ดูสักครู่หนึ่ง นะจ๊ะคุณพี่และบอกเลยว่าสำหรับทางด้านหลังนะเปิดได้แบบง่ายๆสบายๆเลยนะคะเรามาไล่กันก่อนสำหรับเจ้าตัวรางน้ำหรือว่าตัวน็อตทางด้านฝาท้ายกันบ้างเลยนะคะหัวน็อตนะคะคุณพี่เห็นไหมว่าชัดเจนแบบนี้แล้วเวลาเปิดออกมาเสียงเอียดอาร์ตนะคะสำหรับเจ้าตัวโช้คเนี่ยไม่มีให้ได้ยินเลยนะจ๊ะคุณพี่จ๋าอ่ะเรามาดูสำหรับทางด้านในนะคะคุณพี่ตัวยางและหัวน็อตต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางด้านซ้ายก็ดีนะครับคุณพี่หรือว่าทางด้านขวาก็ดีนะครับเป็นไงชัดเจนแบบนี้แน่นอนน้องบอกแล้วว่าน้องพาให้ดูแบบทุกจุดนะคะคุณพี่หรือว่าอยากเข้ามาชมรถนะคะเข้ามาได้แล้วที่บริษัท เพชรยนต์นะครับเสรีไทย เก้าสิบห้า มีนบุรีกรุงเทพได้แล้วนะครับรถคันนี้นะคะ ตั้งรอคุณพี่ทุกๆท่านเข้ามาชมน้องแน่นอนนะคะบอกเลยว่าไม่มีผิดหวังนะคะโครงสร้างทางด้านล่างกันต่อเลยดีกว่าจ้ะพี่จ๋าเห็นได้เลยนะคะว่าโครงสร้างของเขานะคะเหมือนแทบไม่ได้ใช้งานเลยก็ได้นะคะใหม่ทุกจุดจริงๆนะคะสำหรับที่ใส่สัมภาระทางด้านท้ายนะคะคุณพี่พรมสักหลาดหรือว่า ตัวเบาะทางด้านหลังนะคะไม่มีฉีกขาดเช่นเดียวกันเลยนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นทางด้านซ้ายหรือทางด้านขวาก็ตามนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับมีเจ้าตัวถาดใส่ของท้ายกันการลอยการฉีกขาดของเจ้าตัวพรมทางด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นยังไงสะอาดสะอ้านขนาดนี้คุณพี่จ๋าบอกแล้วว่าไม่มีผิดหวังนะคะอันนี้แค่ในคลิปวิดีโออุปกรณ์ปะพื้นฐานมีมาให้ครบหมดเลยนะครับสำหรับน้ำยงน้ำยาแม่ลงแม่แรงนะคะหรือว่าอุปกรณ์เติมลมน่ะมีมาให้แล้วเช่นเดียวกันนะจ๊ะคุณพี่จ๋าอ่ะเราไล่กันไปต่อสำหรับทางด้านขวากันบ้างดีกว่า นะครับขออนุญาตปิดสักครู่หนึ่งและบอกเลยว่าป้ายทะเบียนเขาก็สวยเช่นเดียวกันนะครับคุณพี่ใครที่อาชอบป้ายทะเบียนสวยๆนะคะไม่ควรพลาดเหมือนกันกับเจ้าคันนี้นะจ๊ะมาดูสำหรับทางด้านขวานะก่อนที่จะเข้าไปด้านในน้องให้ดูทางด้านนอกด้านทางด้านนอกก่อนนะคะโอ้โหเงางามสง่างามเพิ่มความเท่ความสปอร์ตลงตัวมากๆเลยสำหรับรถคันนี้แล้วสีเนี่ยสม่ำเสมอแน่นอนไม่ว่าจะเป็นทางด้านหน้าหรือทางด้านหลังก็ตามนะคะเราไปดูกันต่อสำหรับทางด้านในแล้วตัวนี้นะคะดีไซน์ออกมาเปิดทางด้านท้ายได้แบบ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยสำหรับตัวน็อตคันนี้นะครับ เช่นเดียวกันว่าคมกริบแบบนี้แน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านบน หรือทางด้านล่างตัวยางก็ไม่มีฉีกขาดเช่นเดียวกันนะจ๊ะคุณพี่จ๋าโครงสร้างทางประตูรับประกันได้เลยครับ ว่าไม่มีการถอดเปลี่ยนนะครับ แน่นอนนะคะ ตัวนี้นะตัดมาเป็นกับเจ้าตัวสีน้ำตาลช็อกโกแลตนั่นเองนะครับ เป็นสีดำตัดกับสีน้ำตาลช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็สามารถวางแก้วนะคะ ขนาด สิบหก ออนซ์ได้ถึงหนึ่งใบนะครับ แต่แยกนะทางด้านซ้ายก็มีเช่นเดียวกันอ่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะคุณพี่ทางด้านหลังไม่ต้องเป็นห่วงเลยสำหรับพี่ๆที่ชอบเล่นมือถือนะครับ หรือว่า ต้องชาร์จโทรศัพท์อยู่ตลอดเวลาคันนี้นะคะ แต่งเติมมาให้แล้วนะครับ แล้วก็มีอ่าตัวไฟนะครับในการส่องสว่างด้วยนะจ๊ะคุณพี่จ๋าบอกเลยว่าโหสวยมากๆเลยนะสำหรับทางด้านในนะครับ เรามากันต่อสำหรับเจ้าตัวหัวเบาะและพนักพิงนะครับคุณพี่ได้เป็นสีดำนะครับคุมโทนมาให้แล้ว และบอกเลยว่าเวลาพับนะครับคุณพี่ใส่ของเนี่ยได้แบบง่ายๆสบายๆแค่พี่กดปุ่มนะคะ แล้วก็ดึงน้องลงมาสักนิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่ได้ออกแรงจนเยอะเยอะมากจนเกินไปนะคะ ใส่ของขนาดใหญ่ได้แบบสบายๆพี่ดูได้เลยนะครับว่าช่องใส่เนี่ยเพิ่มขนาดมาได้เยอะเช่นเดียวกันเลยนะครับคุณพี่จ๋าแล้วเวลาปิดนะครับก็ปิดกันแบบง่ายๆแค่ดันแบบน้องเบาๆนะครับ น้องก็เข้าล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับคุณพี่โอ้โหสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ เราไปดูกันต่อสำหรับทางด้านหน้า และก่อนที่จะไปทางด้านหน้านะครับ เราดูสำหรับเจ้าตัวกระจกคันนี้เลยนะครับ มีตัว blind spot มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ หรือว่าเป็นตัวจุดเตือนมุมอับนั่นเองนะครับ มีทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับคุณพี่ตรงกระจกมีแจ้งเตือนเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้งานกันแบบง่ายๆสบายๆเลยนะครับคุณพี่มากันต่อครับสำหรับทางด้านหน้ากันเลยดีกว่านะครับ ก่อนที่จะเข้าไปทางด้านใน น้องให้ดูหัวน็อตต่างๆก่อนนะครับคุณพี่ และสำหรับหัวน็อตต่างๆนะจ๊ะโอ้โห อันนี้น้องน้องซูมแบบให้แบบชัดเจนเลยนะคะคุณพี่หัวน็อตต่างๆ ทางด้านในตัวยางนะคะ เหมือนกันทุกจุดสี่มุมแน่นอนน้องรับประกันให้เลยนะครับว่ารถของเราคุณภาพเดิมทั้งคันนะคะคุณพี่อ่ะเรามากันต่อสำหรับเจ้าตัวประตูนะคะ มีอะไรระบบอะไรมาให้บ้างนะคะ ตัวประตูเช่นเดียวกันกับด้านหลังเลยนะคะ เป็นตัวสีดำตัดกับสีน้ำตาลช็อกโกแลตนั่นเองนะคะ และตัวนี้นะคะเป็นที่วางแขนนะคะ เป็นตัวหนังเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาพี่ๆพักแขนหรือวางแขนน่ะดำไม่กระด้างแน่นอนนะครับปะเป็นที่สำคัญของเขาต่อมาเลยนะคะสำหรับกระจกด้านข้างเป็นตัวออโต้สี่บานเลยนะพี่ไม่ใช่เป็นตัวไฟฟ้าธรรมดานะ ได้เป็นออโต้เรียบร้อยแล้ว central lock ต่างๆ มีมาให้นะครับ ตัวปิดปรับกระจกทางด้านข้างนะคะ ปรับได้เลยตามอัธยาศัยนะครับคุณพี่จ๋าอ่ะเรามากันต่อสำหรับเจ้าตัวคอนโซลนะจ๊ะสำหรับคอนโซลคันนี้นะคะ ตัวแอร์นะครับ มีมาให้ถึง สี่ จุดมาพร้อมกับเจ้าตัวปุ่ม Start หรือว่าปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะครับ และเจ้าตัวคอนโซลออกแบบมาได้สวยงามเช่นเดียวกันเลยนะคะ ตัดมาเป็นสีน้ำตาลช็อกโกแลตเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ตัวแอร์เนี่ยเขาจะตัดมาเป็นตัวสีโครเมียมนั่นเองนะคะคุณพี่ตัวแอร์บอกเลยว่าปรับง่ายแบบสบายๆนะคะ บอกเลยว่า สามร้อยหกสิบ องศาเช่นเดียวกันนะจ๊ะเราไปดูกันต่อสำหรับตัวเบรกหรือว่าตัวคันเร่งของเรานะครับเราให้ดูเลยว่าสำหรับตัวนี้นะคะสนิมสนมไม่มีเกาะเช่นเดียวกันนะคะคุณพี่และจะเห็นได้เลยว่าสำหรับตัวเบรกของเขานะคะไม่ลึกจนเกินไปเลยนะจ๊ะคุณพี่จ๋าโอ้โหได้ของแท้เดิมและใหม่ขนาดนี้อ่ะเรามาดูสำหรับตัวเบาะนะคะเวลาขับรถออกต่างจังหวัดนะคุณพี่ตัวนี้ใช้งานได้ดีเลยเพราะว่าเขาจะเป็นตัวที่เหมือนประมาณว่าคอยกระชับด้านหลังให้ได้ดีเลยนะครับขับต่างจังหวัดครับไม่เมื่อยไม่ปวดหลังแน่นอนนะคะไปดูสำหรับทางด้านในกันบ้างดีกว่าและบอกเลยว่าระบบไฟของคันนี้มาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะจ๊ะ <coughs> ขอโทษครับ ก่อนที่จะเข้าไปข้างใน <coughs> นะครับเราดูสำหรับตัวเบาะกันเลยนะคะน้องบอกเลยว่าน้องอ่ะชอบดีไซน์ของเบาะคันนี้มากๆเลยนะครับเขาออกแบบมาให้เหมือนอารถที่แบบว่าเป็นรถแต่งนะคะคุณพี่แต่เป็นตัวเบาะที่แบบนิ่มและนุ่มมากๆตัวเบาะไม่มียวบไม่มียัวและไม่มีฉีกขาดเช่นเดียวกันนะคะตัวระบายความร้อนก็อามาแบบลวดลายแบบสวยงามแบบนี้เลยนะคะคุณพี่จ๋าเรามาดูต่อสำหรับทางด้านในกันบ้างดีกว่านะครับอขออนุญาตคุณพี่จ๋าสำหรับเจ้าตัวทางด้านในมีอะไรมาให้คุณพี่ได้เล่นบ้างนะครับสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นหน้าจอของ Kenwood นะคะคุณพี่เป็นหน้าจอที่รองรับเจ้าตัว Apple CarPlay เรียบร้อยแล้วนะครับตัวแอร์เป็นตัวออโต้เป็นตัวระบบของ Duo นะคะแยกซ้ายขวาแบบชัดเจนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้โดยสารทางด้านข้างนะครับอยากได้ความเย็นหรือความร้อนขนาดไหนนะคะสามารถปรับได้ตามอัธยาศัยเลยนะจ๊ะสำหรับคันนี้นะคะสายชาร์จ ยู เอส บี นะครับมีมาให้ด้วยนะคะแต่อันนี้เขาน่าจะไปแต่งเติมมานะครับแต่ว่าเอามาใช้งานถือว่าอาตอบโจทย์มากเลยนะครับแล้วก็ช่องใส่ของทางด้านหน้ามีมาให้ด้วยนะครับที่วางแก้วนะครับขนาดทางด้านหน้านะคะใส่แก้วขนาดยี่สิบออนซ์ได้แบบสบายๆเลยนะจ๊ะคุณพี่จ๋าอ่ะเดี๋ยวน้องขอกดโฟกัสกล้องสักนิดหนึ่งนะครับเหมือนแสงมันจะน้อยเกินไปนะครับอ่ะมากันต่อสำหรับหัวเกียร์คันนี้นะคะใสๆสะอาดสะอาดเลยนะครับแล้วก็ตัวหัวเกียร์ของเขาเนี่ยเป็นตัวโครเมียมนะครับคุณพี่จ๋าตัดมากับตัวหนังนะและพี่ดูได้เลยว่าสำหรับตัว ยางคันนี้นะครับหรือว่าตัวหนังคันนี้นะคะสำหรับเจ้าตัวเกียร์เนี่ยไม่มีฉีกขาดหรือว่าไม่มีด้านไหนหลุดนะคะไม่ว่าจะเป็นซ้ายหรือขวานะคะมีตัวเบรกโฮเบรกมือไฟฟ้าการขับขี่มีทั้ง อี วี โหมดนะครับตัวกันลื่นต่างๆมีมาให้ครบหมดเลยนะครับแล้วบอกเลยว่าระบบไฟเนี่ยใช้งานแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเช่นเดียวกันอ่ะวางแก้วให้ถึงสองจุดเลยนะครับอ่ะเราลองมาสตาร์ทรถคันนี้กันดีกว่านะครับให้พี่ๆทุกคนเห็นเลย อ่ะน้องขออนุญาตสำหรับพวงมาลัยคันนี้นะครับได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะฮะ full multifunction เลยก็ว่าได้นะครับมาพร้อมกับเจ้าตัว Cruise Control ว้ายเป็นไง สงสัยเจ้าตัววิทยุจะกลัวพี่ๆไม่ไม่ไม่ได้ยินนะคะว่ารถคันนี้แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับและบอกเลยนะครับว่าระบบทัชสกรีนเนี่ยใช้งานได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับรองรับมากับเจ้าตัวอ่า Apple CarPlay นะคะมีมาให้แล้วนะคะอันนี้น้องให้เห็นกันแบบจะๆเลย ทางด้านซ้ายมือนะคะเป็นตัวเจ้านาฬิกา และสำหรับโครงสร้างตัวนี้นะ ได้เป็นสีดำ Piano Black นั่นเองนะครับตัวแอร์ครับเย็นฉ่ำเย็นถึงแน่นอนเพราะว่าผมปลิวมากๆเลยตอนนี้นะครับระบบแอร์ก็ใช้งานกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะคะและที่สำคัญนะครับคันนี้นะ ได้เป็นกล้องบันทึกหน้าหลังนะคะมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้ว และคันนี้เป็นตัวกล้องที่ใส่ เอส ดี card นะคะยังไม่ได้เป็นระบบกล้องที่ เชื่อมต่อกับมือถือนะคะคุณพี่แต่เป็นของโรงงาน Toyota เลยนะจ๊ะที่ใส่มาให้อ่าหน้าจอแสดงผลนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าจอแสดงอัตราความเร็วนะครับระบบไฟต่างๆใช้งานได้แน่นอนนะครับคุณพี่อันนี้น้องเปิดไฟให้ดูแล้วนะแต่อาจจะเป็นเพราะทางด้านนอกมันอาจจะสว่างจนเกินไปนะครับมันเลยอาจจะทำให้พี่ๆเห็นไฟแบบไม่ชัดเจนนะครับแต่ว่าไฟตัวนี้ได้เป็นสีฟ้านะคะเป็นสีเดียวกับเจ้าตัวสัญลักษณ์ไฮบริดเลยนะครับคุณพี่จ๋าไม่วิ่งไปแค่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน โลเท่านั้นเองถือว่าวิ่งไปน้อยมากๆเลยนะครับและคันนี้ประหยัดน้ำมันได้ถึง ยี่สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะคะบอกว่าเลยบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะจ๊ะคุณพี่จ๋าอ่ะสำหรับด้านในนะครับคุณพี่โดยรวมนะครับสเปคและออปชั่นของน้องถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะคุณพี่จ๋าใครที่กำลังมองหาอยู่นะพี่ไม่ควรพลาดจริงๆนะครับเรียนเชิญพี่ๆทุกท่านเลยนะครับเข้ามาชมรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า มีนบุรีกรุงเทพได้เลยนะครับอ่ะเรามาย้ำสเปคของรถคันนี้กันอีกรอบดีกว่านะครับกับเจ้าตัว Honda เอ้ย Toyota ของขอประทานอภัยครับ Toyota CH-R นะคะเป็นตัว หนึ่งจุดแปด Hybrid High นะครับคันนี้เป็นปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นั่นเองนะครับออปชั่นต่างๆของน้องมีมาให้ครบจบในคันเดียวจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นทั้งความเท่ความสปอร์ตและความลงตัวลงตัวนะคะและยังได้เป็นตัวประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะจ๊ะคุณพี่จ๋ามองหาใครไม่ได้แล้วต้องจัดน้องคนนี้เท่านั้นนะและบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัว rare item เรียบร้อยแล้วนะคะคุณพี่ครับอ่ะสำหรับใครที่ชมรถคันนี้นะคะมาจนถึงจะจบแล้วยังไงนะครับน้องฝากรบกวนพี่ๆทุกท่านนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องสักนิดหนึ่งนะคะใครที่สนใจนะคะเดี๋ยวน้องทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ทางด้านบนนะครับเดี๋ยวสามารถแอดบ้านเขียวหรือว่าโทรติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับน้องได้แล้วนะครับน้องยินดีให้บริการพี่ๆทุกคนแน่นอนนะจ๊ะยังไงใครสนใจอยากชมคลิปคันไหนถัดไปนะคะน้องบอกเลยว่าต้องรีบกดกระดิ่งรอแล้วนะครับให้แจ้งเตือนเลยยังไงคลิปหน้าจะเอาคันไหนคันเด็ดคันโดนคันไหนมาแนะนำพี่ๆทุกคนนะคะห้ามพลาดเลยวันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ